แต่เอาตรงๆขนาดเดียวกันวันนี้เราเดินขึ้นมาสูงคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยโหแดดแดดสุดๆ
แดดแรงบวกกับเหงื่อของเราด้วย
จริงวันนี้ทั้งเหงื่อทั้งอะไรก็แล้วแต่แต่หน้าซันเอาอยู่จริงๆ
ใช่ฮะ ครับ
เพราะอะไรอะฮะ
ผมมีตัวช่วยดีมาแนะนำทุกคนนะ
อะไรฮะ
กันแดดครับ
ครีมกันแดด AuraMe
AuraMeSun ครับผมนี่
ซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถเติมได้ตลอดเวลาด้วย
เติมได้ตลอดเวลาแล้วก็ผมเป็นคนที่วันหยุดผมก็จะขี้เกียจแบบว่าแต่งหน้าพี่มด บางวันผมก็อาบน้ำเสร็จเป่าผมแล้วผมก็ทา AuraMe ตัวเดียวจบเลย
คุณดูนะฮะสภาพเหงื่อเพราะเราอยากเปิดให้ดูจริงๆเลย
ฮะ
ยิ่งกว่าอาบน้ำอีกตอนนี้
ใช่
ที่สำคัญเขาบอกว่า AuraMe เนี่ยเขาทำเพื่อผิวคนไทย
ใช่เขาเป็นกันแดดน้ำแร่ผสมวิตามินนะฮะ เนื้อครีมเป็น ซี ซี ครีมบางเบา ปรับได้กับทุกสภาพผิวไม่ว่าคุณจะเป็นผิวคล้ำหรือผิวขาว
ฮะ
ทาไปเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะปรับสภาพผิวให้คุณเป็นผิวปกติเลย
อ๋อมันจะเป็นแทนรองพื้นได้เลย
แทนรองพื้นได้เลยตัวเดียวอยู่ คือผสมรองพื้นเบาๆ หน้าไม่มันไม่วอก
ผู้ชาย
กันน้ำด้วยพี่
นี่ไงคุณดูคุณดูคุณซานก่อนดูสภาพหัวฮะ
ฮะ หัวเปียกนะ
นี่
หัวเปียกนะเนี่ย
เปียกมากจริงๆนี่ประหนึ่งพวกเราอาบน้ำกันแล้วเนี่ย
เปียกมาก ใช่ เพราะเราขึ้นมาสูงมากพี่
ปรากฏว่าบางคนว่าถ้าครีมกันแดดถ้าเราใช้ผิดปุ๊บหน้าวอกหน้าลอย
หน้าวอกหน้าลอยบางบางบางทีเราจะเห็นคนที่แบบว่าออกมาข้างนอกแล้วหน้าจะแบบวอกแบบเทาบ้างคอไม่เท่ากับหน้าบ้างอะไร อันนี้คือทาแบบจบเลยตัวเดียวแล้วสามารถหน้าเราเนี่ยคือจะเป็นแบบสีจะปกติมากพี่
ฮะคุณดูสภาพแดดนะฮะช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยช่วงแดดแรงที่สุด
แรง
เพราะฉะนั้นซันบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ AuraMe ตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับ
ตอบโจทย์เพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกพี่มด
เหรอฮะ
อยู่เลยพี่เติมตอนไหนก็ได้บางทีผมใช้ทุกวันนะบางบางทีผมไปถ่ายละคร ผมก็ให้ช่างแต่งหน้าลงตัวนี้ตัวแรกเลย บางวันที่ไม่ถ่ายละครผมก็ลงตัวนี้แล้วก็ออกจากบ้านได้เลย
ความแตกต่างระหว่างครีมกันแดด AuraMe กับครีมกันแดดตัวอื่นเหรอฮะ
อย่างที่บอกครับเนื้อครีมเขาเป็น ซี ซี ครีมบางเบา เราสามารถตบได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกลัวมัน
อืม
ไม่ต้องกลัวเทา ไม่ต้องกลัววอก แล้วเขาคุมความมันให้เราได้ด้วย
ตอบโจทย์ผิวคนไทยทั้งหมดเลย
ตอบโจทย์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงใช้ได้หมด One Stop Service อยู่ที่ AuraMe เท่านั้น
แต่แน่นอน
วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยพี่มด
โปรโมชั่นอะไรฮะ
ปกติหลอดละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่น สาม หลอด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
สามหลอด หนึ่งพัน บาทเท่ากับหลอดหนึ่งสามร้อยสามสิบสามบาท
คุ้มมาก
สามร้อยสามสิบสามบาท
แล้วหลอดหนึ่งใช้ได้นานมาก มีคนที่ใช้เยอะมาก แล้วก็ตัดหลอดส่งมาให้ผมดูใน ไอ จี เยอะมากๆ
ครับ
ครับ
แน่นอนใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนฮะ
search ได้เลยครับ Google หรือ Facebook นะครับ AuraMe นะครับ A U R A M E หรือว่า search ว่าครีมกันแดด AuraMeSun ก็ได้จ้ะ